อ่า สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ อยู่กับผมรังสรรค์ หรือว่าช่องนี้นะครับ โชครังสรรค์นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเปิดตัวช่องใหม่นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องโชครังสรรค์นะครับ เดิมเป็นช่องรังสรรค์ออนทัวร์นะครับ เดี๋ยวช่องเดิมเนี่ยก็ยังคงไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปเรื่อยๆ แล้วก็ อ่าแนะนำให้คนมาติดตามช่องนี้นะครับ <coughs> แล้วก็ติดตามผมได้ทุกแพลตฟอร์มนะ ไม่ว่าจะเป็นแอปดำ แอปฟ้านะครับ แอปแดงนะครับ ได้ทุกช่องทางเลยก็คือ จะมีชื่อช่องใหม่นี้โชครังสรรค์นะครับ แล้วก็แอปฟ้าก็จะมี ส่วนตัวก็คือรังสรรค์ติดนนท์นะครับ แล้วก็เป็นเพจ โชครังสรรค์ by รังสรรค์ออนทัวร์นะครับ แล้วก็จะเป็นแอปดำ อ่าพิมพ์ว่าโชครังสรรค์หรือว่ารังสรรค์ออนทัวร์ก็ขึ้นนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินหน้าพัฒนาทำคลิป อ่าอย่างจริงจังนะครับ ก็ ทั้งเพจนะครับ แล้วก็ อ่าช่อง YouTube ของเรานะครับผมก็ยังไงก็ขอ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามผมมาจากช่องเก่านะครับผม ตอนนี้ก็ มีมือถือไว้ทำคลิปสองเครื่องแล้ว เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องของที่พี่ตั้มส่งมาให้นะครับ อ่าก็ยังใช้งานอยู่นะครับ แต่ก็เริ่มเริ่มเริ่มไอ้นี่แล้วแหละ เพราะว่ามันใช้งานหนัก ทั้งถ่ายคลิปทั้งไลน์ส่วนตัวทั้งงานทั้งอะไรสารพัดอย่างใช้งานทั้งวันนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาตามการใช้งานนะครับ ส่วนเครื่องที่ถ่ายคลิปอยู่นี้เป็นเครื่องของ พี เอฟ ซี ที่เขาส่งมาให้นะครับ ก็ ส่งมาให้แกส่งมาให้สองเครื่องนะ ส่งมาให้ผมสองเครื่องนะครับ อ่าเพื่อสนับสนุนในการทำคลิปนี่แหละนะ เดี๋ยวผม เลื่อนหาแกก่อน แกอยู่ไหน เดี๋ยวให้ชมนะครับ นี่พี่คนนี้เลย เดี๋ยวนะ ดูโปรไฟล์ไม่ได้ แป๊บนึงนะครับ เอ๊ะทำไมมันดูกดเข้าดูโปรไฟล์ไม่ได้ คนชอบเดินทาง นะครับ พี่ก็ส่งมาให้ นี่นะครับ เจ้าของเครื่องนะครับ แล้วก็ อ่า เอ๊ะทำไมมันดูโปรไฟล์ไม่ได้ มันกดดูโปรไฟล์ไม่ได้นะครับ ก็เอาเป็นว่า พี่เขาส่งมาให้สองเครื่องนะครับ อีกเครื่องหนึ่งจะเป็น vivo ตัวนั้นรู้สึกว่าจะ Android มันจะต่ำๆนิดนึง ก็เอาไว้โทร เอาไว้ถ่ายรูปส่งงานนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับผม ส่วนเครื่องนี้ก็เป็นของพี่ตั้มเนาะ พี่ตั้มส่งมาให้สามเครื่องนะครับ ก็พังไปแล้วสองเครื่อง เหลือเครื่องเดียวนี่แหละนะครับ ก็เราใช้งานแบบสมบุกสมบันมากมายเลยนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกเลยเป็นคลิปเปิดตัวนะครับ <coughs> เราจะเดินหน้าทำเพจทำอะไรอย่างจริงจังละนะ ฝากเข้าไป กดไลค์ด้วยนะครับ เผื่อผมจะมีอ่า กำลังใจนะครับ มีรายรับเข้ามาเผื่อจะได้แบบ อ่าเอามาพัฒนารถพัฒนาการทำคลิปนะครับ เพราะว่า เราเนี่ยทำคลิปตั้งแต่ก่อนบ้านก่อนเมืองเขาเลยนะครับ น่าจะเป็นช่องแรกๆเลยที่ทำเกี่ยวกับรถบรรทุก แต่ว่าด้วยความด้อยศักยภาพของเราในเรื่องการ อ่ามีอุปกรณ์ เรื่องการเงินเรื่องอะไรทุกอย่างทำให้ผมเนี่ยสเปะสปะนะครับ ทำช่องมากี่ช่องก็ล้มเหลวล้มเหลว นะครับ ก็ มันมันเป็นอะไรที่แบบว่าเราก็รู้สึกแย่เหมือนกันนะ แต่ว่าผมก็อยากจะทำให้มันดีนะครับ มาครั้งนี้ก็ได้โอกาสนะครับ ได้ได้ได้โอกาสที่ได้มือถือมาเพิ่มอีกก็ คือถ้าจะให้ผมซื้อน่ะ บางครั้งอะเนาะ ผมก็อยากจะซื้อแหละ แต่ว่าเราหันไปมองทางครอบครัวเราแล้วก็ยังขาดนู่นขาดนี่หลายๆอย่าง ผมก็อยากจะ เติมเต็มพวกนั้นก่อนก่อนที่เราจะเอามา อ่าเติมเต็มของเรานะครับ ก็อยากจะทำให้ครอบครัวมันไอ้มันมันยกระดับฐานะครอบครัวขึ้นมาให้ได้ก่อนอะไรประมาณนี้ความคิดผมนะ ก็เลยผมก็เลยมาด้อยมาช้าตรงจุดนี้นะครับ ผมก็ต้องขออภัยด้วยแล้วก็กราบขอบคุณที่สนับสนุนผมมาโดยตลอดนะครับ ระยะเวลา สามสี่ ปีเนี่ย เราทำก่อนบ้านก่อนเมืองเขาเลย แต่เราไม่เคยได้มีรายได้รายรับอะไรจากเพจจากช่องจากอะไรเลยนะครับ ผมหวังว่าช่องเนี้ยจะเป็นช่องที่สามารถทำให้ผม อ่ามี รายรับเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง อ่าแอปฟ้านะครับแอปแดงนะครับ ขอให้แบบ เป็นช่องที่สามารถทำรายได้ได้สร้างรายได้ได้นะครับ เพราะว่า คือถ้ามันได้ส่วนนั้นมาเพิ่ม ผมเชื่อว่ารถผมเนี่ยมันก็จะสามารถไปได้ดีกว่านี้ สามารถตกแต่งให้สวยงามได้ตามที่แบบ เอฟ ซี อยากเห็น นะครับ แล้วก็ สามารถเอามาพัฒนานะครับ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับถ่ายคลิป นะครับผม คือเราด้อยกว่าช่องอื่นๆมาก ด้อยกว่าเยอะเลยผมอันนี้ผมยอมรับนะครับ แต่ว่าผมไม่ทิ้งที่ผมทิ้งไม่ได้เพราะว่า เอฟ ซี ที่คอยอยู่เบื้องหลังเนี่ย หรืออยู่เบื้องหน้าก็ตามนะครับ หลายคนเลยที่สนับสนุนคอยสนับสนุนผมอยู่เนี่ย ผมก็ไม่อยากทิ้ง ไม่อยาก บางครั้งอ่ะผมก็คิดว่าผมจะเงียบหายไป แต่มาคิดคิดดู พอผมเงียบไปนานๆ ก็ เอฟ ซี ก็ทวงคลิป อยากชมคลิป อยาก อ่าดู แสดงว่าก็ยังมีคนที่คอยติดตามคอยรับชมเราอยู่ เราก็มีกำลังใจขึ้นมา ถึงแม้ว่าเราไม่ได้มีรายรับรายอะไรเลยก็ตามนะครับ ก็เมื่อก่อนนะผมไม่เคยหวังหรอกว่าจะได้เงินจากช่องทางพวกนี้แต่ ตอนนี้มันต้องหวังแล้วเพราะว่า ด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับถ้าเราได้มาเราก็จะมาพัฒนา อ่า อุปกรณ์หลักของเราหรือเครื่องมือทำมาหากินหลักของเราอย่างเช่นรถ หรืออุปกรณ์ทำคลิปอย่างเช่นโทรศัพท์หรือกล้อง GoPro อะไรเงี้ย ผมทำคลิปมาก่อนใครเขาเลยนะแต่ผมยังไม่มีปัญญาซื้อ นะครับไม่มี ศักยภาพที่จะซื้อกล้อง GoPro ได้เลยนะครับก็หวังว่าช่องเนี้ย จะเป็น จุดเริ่มต้นของผมที่สามารถทำให้ผม ได้เปลี่ยนแปลงไปตลอดนะครับผม ยังไงก็ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับสำหรับคลิปแนะนำตัวนะ ก็ อ่า ผมก็สไตล์เดิมนะครับเพิ่มเติมคือเปลี่ยนชื่อเท่านั้นเองเดิมใช้ชื่อโชคอ่ารังสรรค์ออนทัวร์เป็นหลักแต่ตอนเนี้ยก็มาปรับเปลี่ยนเป็น โชครังสรรค์นะครับเอาเอาแบบให้มันเข้ากับ คือรถเราก็ติดสติกเกอร์โชครังสรรค์ แล้วก็คนก็จะ ตอนเนี้ยคนส่วนใหญ่ก็รู้จักในนามโชครังสรรค์นะครับ ก็ถ้าเป็น เอฟ ซี รุ่นเก่าๆเนี่ยจะเรียกรังสรรค์ออนทัวร์แต่ ยุคใหม่ๆเนี่ย ตามมาจากแอปดำเยอะ ก็จะเรียกผมว่าโชครังสรรค์นะครับก็ ยังไงก็ฝากตามกันด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะครับ แล้วก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ในช่องใหม่นะอาจจะเริ่มต้นช้าหน่อยนะจริงๆผมตั้งใจว่าถ้ามีมือถือถ้าสามารถหาเงินซื้อได้ทันอ่ะ <coughs> ผมจะเริ่มวันที่หนึ่งมกราเลย เริ่มทำคลิปตั้งแต่หนึ่งมกราหกแปดเป็นต้นไปแต่ทีนี้ด้วยความที่ว่า ศักยภาพของเรามัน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 ไม่ได้จริงๆมันไม่ทันจริงๆก็ บังเอิญว่าพี่เขาส่งมือถือมาให้ผมก็เลยได้เริ่มทำช้าหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็ยังถือว่าต้นปีอยู่นะครับ สุดท้ายนี้นะผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ อ่า เอฟ ซี ทุกท่านนะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับที่ อ่าติดตามรับชมผมนะขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อ่าไม่เจ็บไม่จนนะครับรวยๆเฮงๆทุกท่านกิจการรุ่งเรืองทุกท่านนะครับ ส่วนเสื้อนะครับเสื้อเนี่ย อ่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ pre-order นะ แต่ถ้ามีคนอยากสั่งก็สั่งกันเข้ามาได้ช่องทางผมก็คือ อ่าติดต่อทางเบอร์ก็ได้ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สี่ เก้า สี่ เก้า เก้า สองหรือติดต่อทางแอปฟ้าก็ได้ นะครับรังสรรค์ติดนนท์อันนี้คือเฟซส่วนตัวแอปฟ้านะครับ แล้วก็เพจโชครังสรรค์นะครับ by รังสรรค์ออนทัวร์ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หน้าตาของ อ่า นี่นะครับอันนี้คือ Facebook ส่วนตัวนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ นะครับส่วนเพจนะครับเพจก็ อ่า เดี๋ยวให้ดูนะครับ เข้าไปติดตาม เพจ Facebook กันด้วยนะครับ <coughs> แป๊บหนึ่งนะ <laughs> เพจก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นเป็นเป็นเพจนะครับ แล้วก็ช่องดำนะครับ แอปดำเนาะ แอปดำก็หลายคนก็ อ่าติดตามเยอะนะครับ ติดตามเยอะกว่าใน Facebook อีกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ผมไปแล้วครับ อ่า ขอตัวจบคลิปก่อนนะครับ เป็นคลิปเปิดตัวเนาะนะครับ อ่าเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปแล้วก็ทำ อ่าเอารูปใส่ช่องใส่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้จะจะได้ขยับรถแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ